อัสสลามุอะลัยกุมครับ ครับ ก็วันนี้เป็นคลิปนะครับสำหรับการทบทวนตรีโกณมิตินะครับตรีโกณมิตินะครับ ถ้าพูดถึงตรีโกณมิตินะเราก็จะนึกถึงอันดับแรกเลยก็คือรูปสามเหลี่ยมมุมฉากหนึ่งรูปนะครับ ในหน้าจอนี่นักเรียนเห็นนะครับ ก็เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับนะมีบริเวณส่วนนี้นะครับเป็นมุมฉากนะ แล้วก็นะครับก็จะมีมุมอีก 2 มุมนะครับ สมมุติว่าเป็นมุมอะไรก็ได้นะครับ ตรงนี้คงให้เป็นมุมเซตานะครับมุมเซตานะครับส่วนด้านนะครับครูขอกำหนดนะครับว่าด้านนี้คือระยะ A นะครับด้านนี้คือระยะ B นะครับและอีกด้านนะครับเป็นระยะ C นะครับเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก 3 ด้านนะครับนะด้านนี้ระยะ A นะครับนะด้านนี้ระยะ B แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็คือระยะ C นะครับตรีโกณมิตินะครับมันมีอัตราส่วนอยู่ 3 ตัวที่สำคัญนะครับ ก็คือตัวแรกนะไซน์นะครับค่าไซน์นะไซน์ก็คืออัตราส่วนของนะเวลาเราท่องก็คือข้ามฉาก ข้ามส่วนด้วยฉากนะครับด้านตรงข้ามมุมเซตานั่นเองนะครับด้านตรงข้ามมุมเซตานั่นเอง มุมเซตาอยู่ตรงนี้ ตรงข้ามมุมเซตาก็คืออะไรครับก็คือ B เหมือนนักเรียนยืนอยู่ตำแหน่งเซตาเนี่ยครับแล้วนักเรียนก็ยืนหันไปนะครับหันหน้าไปทางนี้นะครับด้านตรงข้ามก็คือด้าน B นั่นเองนะครับข้ามก็คือ B ฉากคำว่าฉากก็คือด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับด้านตรงข้ามมุมฉากมุมฉากอยู่ตรงนี้ ด้านตรงข้ามของมุมฉากก็คือมุมนี้นะครับมุมฉากนักเรียนอยู่ตรงนี้นะด้านตรงข้ามมุมฉากของนักเรียนก็คือมุม C ตรงนี้นะด้าน C นะครับเพราะฉะนั้นฉากก็คือ C นะจะได้อัตราส่วนก็คือ B ส่วน C ตัวต่อไปครับ cos นะครับอ่ะตรงนี้มีเซตาด้วยนะครับไซน์เซตา cos เซตา cos นะครับอัตราส่วนของเขาก็คือชิดหารด้วยฉากนะครับชิดหารด้วยฉาก ชิดก็คือด้านประชิดนะชิดก็คือด้านประชิดด้านที่อยู่ชิดกับมุมเซตานะครับมุมเซตาอยู่ตรงนี้ ด้านที่อยู่ประชิดหรือว่าใกล้ชิดนะครับก็คือด้าน A นะครับด้าน A นะเพราะฉะนั้นจะได้ชิดก็คือ A ครับส่วนฉากฉากก็คือด้านตรงข้ามมุมฉาก ในที่นี้ก็คือด้าน C ก็จะได้ A ส่วน C นะครับและอัตราส่วนอีกตัวสุดท้ายนะครับ tan เซตา มันคือข้าม ข้ามหารด้วยชิดนะครับ ข้ามหารด้วยชิด ข้ามคืออะไรครับ ข้ามนะ มุมเซตาอยู่ตรงนี้ ด้านตรงข้ามก็คือ B นะครับ ชิดนะ ชิดก็คือด้านประชิดมุมเซตาก็คือ A นะ อยู่ใกล้ชิดกับมุมเซตาก็คือ A จะได้ B ส่วนด้วย A นะครับ โอเคนะครับ ไซน์ข้ามฉาก คอสชิดฉาก แทนข้ามชิดนะครับ นักเรียนก็ท่องให้ขึ้นใจ ข้ามฉาก ชิดฉาก ข้ามชิดนะครับ อ่ะนะครับ คราวนี้เรามาดูมุมที่น่าสนใจนะครับ ที่นักเรียนควรจะจำได้นะครับนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ครูจะมีมุมนะครับ มีค่าไซน์ค่าคอสแล้วก็ค่าแทนนะครับ มุมแรกนะครับก็คือมุม 30 องศานะครับ มุม 30 องศานะ ค่าไซน์ 30 นะครับ มันคือ 1 ส่วน 2 คอส 30 นะครับ รูท 3 ส่วน 2 และแทน 30 1 ส่วนรูท 3 เวลาครูจำนะครับ ครูก็มักจะจำว่า 1 ส่วน 2 รูท 3 ส่วน 2 1 ส่วนรูท 3 นะครับ ตัวถัดไปนะครับ ขอเป็นสีฟ้าแล้วกันนะครับ มุม 60 องศา มุม 60 องศานะครับ ไซน์ 60 นะครับ ก็คือรูท 3 ส่วน 2 คอส 60 คือ 1 ส่วน 2 และแทน 60 คือรูท 3 นั่นเองครับ สังเกตนะครับ ค่าไซน์คอสของมุม 30 กับ 60 เนี่ยเขาจะสลับกันนะครับ ไซน์ 30 นะครับนะสลับนะครับเป็นคอส 60 ในขณะที่คอส 30 นะครับสลับเป็นไซน์ของ 60 นั่นเองครับ และมุมสุดท้ายนะครับที่นักเรียนควรจะจำได้ก็คือมุม 45 องศา มุม 45 องศานะครับ ค่าไซน์คือรูท 2 ส่วน 2 หรือนะครับหรือ 2 ส่วนด้วยรูท 2 ก็ได้เหมือนกันนะครับ ต่อไปคอส 45 องศานะครับรูท 2 ส่วน 2 หรือ 2 ส่วนรูท 2 เหมือนกันนะครับ และแทน 45 องศานะครับก็คือ 1 นะครับ ทีนี้เรามา